วันนี้เรามาอยู่กับรุ่นย่อยใหม่ของ Toyota Fortuner นะครับไฮไลท์ครั้งนี้ก็จะเป็นพวกฝาท้ายไฟฟ้ากล้องรอบคันมาให้ ระบบความปลอดภัยที่ช่วยเตือนด้านหน้ารถเนี่ยอัตราเร่งถือว่านุ่มนวลดี มีการเติมคันเร่งที่ smooth ผมชอบน้ำหนักของพวงมาลัยคันนี้ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรุ่นย่อยใหม่ของ Toyota Fortuner นะครับ นั่นคือตัวของ Leader G+ นะ ถือว่าเป็น model year 2025 เพิ่งเปิดตัวมาในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ โดยค่าตัวของตัว Leader G+ เนี่ยจะอยู่ที่ 1,439,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลงรายละเอียดในตัวนี้กันว่าได้อะไรมาบ้าง รถคันนี้เหมาะกับใครนะฮะมีความคุ้มค่ายังไงนะ ซึ่งในตัวของ Leader เนี่ยมันจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ตัวของ Leader S นะครับที่ราคาเนี่ย1,239,000 บาท ไปจนถึงตัว Leader V ที่เป็นตัวขับ 4 นะฮะราคาเนี่ย1,600,000 บาทนะฮะก็จะมีไล่เรียงให้เลือกรุ่นย่อยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวกลางของเขาเนาะในตัว G+ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลงรายละเอียดกันนะฮะทั้งภายนอกภายในรวมถึงการขับขี่กันด้วยว่า มีการขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สิ่งที่ใหม่นะฮะในตัวของ Leader G Plus เนี่ยที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นตัวของกล้องรอบคันนะครับ รุ่นนี้จะมีการติดตั้งมาให้ ซึ่งด้านหน้าจะมาพร้อมกับไฟนะฮะที่เป็น Bi-Beam LED นะแล้วก็มีตัวของไฟ Daytime Running Light มาให้ สีตัวถังภายนอกเนี่ยมีให้เลือกอยู่ 4 สีด้วยกันครับ แต่ว่าผมชอบสีนี้ที่อยู่ด้านหน้า มันดูดุดีนะสีนี้และตัดกับชุดแต่งด้านหน้าที่เป็นสีดำบริเวณนี้ทำให้รถดูมีความคมมีความสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ ซึ่งในตัวของ Leader G Plus เนี่ยจะมาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรเทอร์โบนะฮะ 150 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 400 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยจะเคลมไว้ที่ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของเครื่องยนต์ดีเซลนะ จะวิ่งได้กันประมาณนี้อยู่แล้ว การใช้งานจริงๆก็ 12 กิโลเมตรต่อลิตร 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวมาต่อที่ด้านข้างนะ ตัวนี้จะได้มาเป็นล้อลายใหม่นะล้อเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้น ล้อเนี่ยขนาด 18 นิ้วนะ ล้อเนี่ยสวยดีสีเนี่ยจะออกดำๆเทาๆนะฮะ และยางที่ได้ติดรถมาเนี่ยจะเป็นของ Dunlop นะฮะ ยางเนี่ย265/60 R18 นะแต่ล้อลายนี้สวยดี แล้วก็เรื่องของช่วงล่างเนาะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงที่ช่วยซับแรงสะเทือน แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ four link coil spring และเหล็กกันโคลงนะทำให้การขับขี่เนี่ยมั่นคงแล้วก็นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีการติดตั้งบันไดข้างมาให้ มีการติดราวหลังคามาให้ ที่จับประตูเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับล็อกรถนะฮะ Blind Spot มีมาให้ Rear Cross Traffic Alert มีมาให้นะครับคันนี้ก็จะมีระบบความปลอดภัย ออปชันฟังก์ชันต่างๆ ที่มีความจำเป็นเนี่ยจะยังใส่มาให้อยู่ แต่ว่าไม่ได้ใส่ตัวของ ADAS มาให้เท่านั้นเองนะฮะส่วนดีไซน์ภายนอกโดยรวมเนี่ยก็ถือว่า Fortuner เนี่ยยังเป็นรถที่ดีไซน์ภายนอกเนี่ยดูผ่านอยู่ในยุคปัจจุบันนะตอนนี้รถเนี่ยโมเดลเนี่ยขายมานานมาก แต่ด้วยดีไซน์ก็รู้สึกว่ายังดูเป็นอมตะอยู่ แล้วก็ตัวเนี้ยตัว Leader G Plus เนี่ยที่มาพร้อมกับล้อลายใหม่พออยู่กับสีตัวถังคันนี้รู้สึกว่ามันดูกลมกลืน มันดูเข้ากันดีนะฮะในส่วนนี้ ส่วนด้านท้ายนะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เหมือนกัน 4 ตำแหน่งนะกับรถคันนี้มีเซ็นเซอร์เนี่ยหน้า 4 หลัง 4 นะฮะแล้วพวกชุดแต่งสีดำเนี่ยด้านล่างนี้เป็นสีดำนะเนี่ยตกแต่งเป็นสีดำดูมีความดุมีความคมมากขึ้นไฟท้ายเป็น LED มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะแล้วก็ตรงนี้ด้านบนจะเป็น shark fin นะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมาคือตัวของฝาท้ายไฟฟ้านะฮะในตัวของ Leader G Plus คันนี้นี่ ไม่ได้เป็น manual แล้วเนาะตรงนี้ เนี่ยมีฝาท้ายไฟฟ้าก็สะดวกสบายมากขึ้นนะฮะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยผมพับเบาะแถว 3 ไว้ให้ดูแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสไตล์อยู่นะต้องพับเก็บด้านข้าง แต่ว่าข้อดีเนี่ยจะได้เรื่องของความสูงเนาะพอเป็นการพับเบาะแบบนี้ก็จะเสียพื้นที่ด้านข้างตรงนี้แค่เล็กน้อยนะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่ว่ารถของ Toyota หลายคันเนี่ยก็ยังเป็นการพับเบาะแบบนี้อยู่เนาะยังไม่ใช่แบบมีดึงสลักแล้วก็พับลงไปแบบนี้นะในส่วนนี้ มาดูภายในกันต่อนะฮะว่าได้อะไรมาบ้างนะถ้าไล่จากตรงกลางตรงนี้เลยเนี่ยจะมีหน้าจอกลางมาให้ขนาด 8 นิ้วนะฮะรองรับตัวของ Android Auto Apple CarPlay แต่ว่าไม่ได้รองรับแบบไร้สายนะจะต้องเสียบสายตรงนี้ ซึ่งพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็นตัวของ USB A นะฮะอันนี้น่าเสียดายไม่ได้มีไร้สายมาให้ แต่ว่าถ้าเสียบสายเนี่ยการเชื่อมต่อค่อนข้างเสถียรดี ลองใช้งานมาแล้วนะฮะ2-3 วัน การเชื่อมต่อค่อนข้างจะเร็วเนาะในตัวนี้ แล้วก็มี power outlet ตรงนี้มาให้นะฮะเนี่ยมีช่องเก็บของเล็กน้อย แอร์เนี่ยแยกกันได้นะซ้ายขวาอิสระแอร์เย็นอยู่แล้ว Toyota นี่ขึ้นชื่อมากเรื่องแอร์เย็น เรื่องแอร์นี้หายห่วงได้แน่นอนนะ ถ้าไล่มาที่ด้านล่างเนี่ยจะมีพื้นที่เก็บของตรงนี้มาให้ไม่ใช่ wireless charge นะ แต่ว่าพื้นที่เนี่ยก็สามารถวางโทรศัพท์ลงไปได้และตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำ2ใบนะฮะ คันนี้ก็เป็นเบรกมือแบบ manual อยู่นะ จะไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะในตัวของ Fortuner ไล่ไปยันตัวท็อปเลย GR Sport ก็ได้เบรกมือ manual แบบนี้เหมือนกันนะ แล้วก็โหมดการขับขี่ Eco กับโหมด Power นะอยู่บริเวณนี้ซึ่งส่วนอื่นๆเนี่ยจะมีอะไรอีกบ้างเนาะ สิ่งที่ชอบจะเป็นเรื่องของพื้นที่ที่ให้พื้นที่เก็บของมาดีนะ อย่างตรงนี้จะเป็นพื้นที่เก็บของได้2 step เลย เนี่ยมีทั้งด้านล่างมีทั้งด้านบนนะฮะบริเวณนี้เก็บของได้เยอะ แล้วก็นี่ที่วางแก้วน้ำมีมาให้2ฝั่งเลยนะ ฝั่งคนขับก็มีมาให้ อันนี้ดีนะฮะ จะได้มีที่วางแก้วน้ำวางแก้วกาแฟ วางขวดน้ำต่างๆ พวกนี้วางได้หลายใบ เพราะว่าที่แผงประตูเนี่ยมีมาให้เหมือนกันนะฮะ เบาะนี่เป็นเบาะหนังนะ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้าด้วย และที่แผงประตูด้านข้างเนี่ยวัสดุต่างๆนะตรงนี้จะเป็น hard แบบนี้นะ แต่จะมีวัสดุที่เป็น soft ปนอยู่ด้วยนะ แล้วก็กระจกคันนี้จะเป็นออโต้แบบ 4 บาน ก็ยังถือว่าให้มาดีอยู่นะพวงมาลัยนะมีตัว paddle shift มาให้คันนี้เกียร์6 speed แล้วก็หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ตรงกลางเนี่ยแบบดิจิตอลขนาด 4.2 นิ้ว ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะฮะแต่ว่าเบาะอะไรพวกนี้นั่งสบายกระจกคันนี้ก็ตัดแสง manual เนาะแล้วก็ตัวกล้องที่บอกไปที่ให้มาในเรื่องของระบบความปลอดภัยคันนี้ก็จะมีถุงลมมาให้อีก 7 ตำแหน่ง มาดูพื้นที่นั่งแถว 2 กันต่อนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวลองขึ้นมาก่อนนี่ ขึ้นลงสะดวกเพราะว่าเขามีตัวของบันไดข้างมาให้แต่ว่าถ้ามีที่จับมาด้วยเนี่ยอันนี้แจ๋วเลยนะส่วนพื้นที่นั่งเนี่ยถือว่าพื้นที่เนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้วนะ legroom headroom เนี่ยก็ยังเหลืออยู่ถึงจะไม่เยอะมากแต่ว่านั่งได้สบายๆนะเพราะว่าผมเนี่ยสูงเกือบ180นะก็ยังนั่งได้อยู่แล้วก็มีแอร์มาให้จะอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้เลยดีนะเป่ามาอย่างนี้ตรงๆเนี่ยแอร์ได้ฉ่ำๆนะฮะฉ่ำกว่ามาอยู่ตรงบริเวณนี้นะแล้วก็มีแผงควบคุมให้ด้วยสามารถปรับได้นะปรับลมได้แรงเลยอันนี้คือปรับสุดซึ่งแอร์เนี่ยเขามีให้ถึงแถว3เลยนะอันนี้ดีมากเรื่องของพื้นที่เรื่องของแอร์ที่ให้มาเนี่ยครอบคลุมทั้งตัวรถเลยเนี่ยสามารถปรับลมได้นะฮะ แล้วแต่ปิดก็ได้ถ้ากดเปิด auto อย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันอยากเพิ่มลมแอร์อะไรต่างๆปรับเองได้เลยตรงนี้ก็มีไฟมาให้แต่ว่าเป็นไฟเหลืองเหมือนกันเนาะไม่ใช่ไฟสีขาวนะฮะตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ให้ห้อยของได้เล็กน้อยนะฮะเนี่ยพื้นที่เก็บของเล็กน้อยเหมือนกันมีทั้งสองฝั่งเลยมี power outlet มาให้แล้วก็มีปลั๊กไฟมาให้ด้วยอันนี้ดีมากบางคนทำงานบนรถเนาะเสียบชาร์จคอมพิวเตอร์เสียบชาร์จ iPad โทรศัพท์อย่างเงี้ยสะดวกสบายเลยมีปลั๊กอย่างนี้มาให้อันนี้เป็นหลุมเก็บของเล็กน้อยนะบริเวณนี้เบาะนั่งโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้พื้นที่มันเหลือเยอะด้วยแล้วก็สามารถปรับเบาะได้ด้วยนะเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ ปรับได้เลยตามท่านั่งที่เราสะดวกเนาะ เนี่ยมันจะมีปรับอยู่เนี่ยเป็นแมนนวลคันนี้ นะฮะเนี่ยปรับได้ สะดวกสบายมีที่พักแขน ที่วางแก้วน้ำนะฮะบริเวณนี้นี่วางแก้วน้ำได้2ใบนะครับ เนี่ยก็เป็นพับเก็บแบบนี้เนาะ เนี่ยพื้นที่โอเคเลยนะ เนี่ยนั่งสบายนะคันนี้อันนี้ก็เป็นโดยรวมนะครับของภายนอกภายในนะในตัวของ Leader G+ นะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับขี่แล้วมาสรุปภาพรวมกันดีกว่าครับ มาทดลองขับกันนะฮะหลังจากพาชมภายนอกภายในไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าได้ทดลองขับมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะกับตัว Fortuner Leader G+ คันนี้นะครับเดี๋ยวพูดถึงการใช้งานก่อนเพราะว่าตอนนี้เราใช้รถมาค่อนข้างจะหลายวันแล้วตอนนี้ใช้รถไปเนี่ย367 กิโลนะน้ำมันเนี่ยหมดไปประมาณครึ่งถังนะได้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่11 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีเลยนะเพราะว่าเราเน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักเนาะใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเจอรถติดเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยตัวเลขเนี่ยยังได้11 กิโลเมตรต่อลิตรอยู่เลยนะฮะเพราะว่าในช่วงที่เราเอารถมาวันแรกๆเนี่ยเราลองวิ่งเป็นแบบวิ่งบนทางด่วนเป็นหลักเนาะวิ่งเข้าเมืองออกชานเมืองเงี้ยเราก็ได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5 กิโลเมตรต่อลิตร ก็เป็นค่าเฉลี่ยที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะ อันนี้ก็สบายๆนะ 1 ถังเนี่ย 700 กิโลเนี่ยมีให้เห็นแน่ๆนะครับ ถ้าอิงจากตัวเลขที่เราวิ่งตอนนี้เนี่ยครึ่งถังเนี่ยกดไปแล้ว 300 กว่ากิโลนะ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ในส่วนที่ประทับใจอีกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ handling แล้วก็ความนุ่มนวลของเครื่องยนต์นะคันนี้150 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 400 นิวตันเมตรนะ ตัวเลขอาจจะดูไม่สูง แต่พอได้ลองใช้อัตราเร่งถือว่านุ่มนวลดี มีการเติมคันเร่งที่ smooth นะเดี๋ยวเราจะลองเติมให้ดูนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็วเนี่ย 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเนี่ยเติมไปนะฮะ เนี่ยอัตราเร่งเนียนดี ลองโยกเปลี่ยนเลนนะฮะ คือรถคันนี้เวลาเราขับขี่ถึงแม้ว่าจะเป็นรถคันใหญ่ แต่ว่ามันไปเป็นก้อน คือเซ็ตช่วงล่างมาไม่ย้วยนะฮะ เวลาเจอรอยต่อถนนเจอหลุมต่างๆ ก็ผ่านไปได้ดีเนาะคันนี้ด้วยความที่เป็นรถยกสูงแล้วด้วย ก็จะมีความอเนกประสงค์ตรงนี้เนาะบ้านเราเนี่ยถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ Fortuner เนี่ยมันจะตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่าอัตราเร่งโอเคเนี่ย นะฮะ เร่งเนียนเร่งดีนะฮะ ส่วนเรื่องเสียงเครื่องยนต์ก็ได้ยินอยู่บ้างนะ ก็เป็นสไตล์เครื่องยนต์ดีเซลปกติ ไม่ได้เสียงดังจนแบบโอ้ยเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แต่ว่าผมชอบน้ำหนักของพวงมาลัยคันนี้ ในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยน้ำหนักก็จะหนักแน่นนิดนึงใครที่ชอบพวงมาลัยหนักๆหน่อยเนี่ย feeling คันนี้จะโอเคเลย แล้วก็ในความเร็วสูงน่ะรู้สึกว่ามันมั่นใจแล้วมันก็ไม่ได้หนักจนเกินไปจนรู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็เรื่องของแอร์นี่โอ้โหของดีจริงนะฮะ Toyota นี่กี่คันกี่คันก็แอร์เย็น นี่เอารถมาเนี่ยเปิดแอร์ 25 ตลอดเลยนะ จะมีแดดไม่มีแดดก็เปิด 25 เพราะรู้สึกว่าโอ้แค่นี้นี่ก็หนาวมากแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราขับอยู่ที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ การเก็บเสียงจากภายนอกโอเคนะ เก็บเสียงได้ดีเลย ผมว่าเสียงลมเสียงอะไรจะเข้าหนักๆก็หลังความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเลยอันนั้นก็สำหรับคนที่ขับรถความเร็วสูงนะอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาบ้าง แต่ว่าเนี่ยความเร็วทั่วๆไปที่เราใช้งานมันเนี่ยภายในห้องโดยสารคันนี้เก็บเสียงได้ดีนะ อัตราเร่งก็เนียน แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยถือว่าดีเลยนะคันนี้นี่ลองเข้าโค้งนะฮะ เนี่ยขับขี่ได้มั่นใจมาก เติมอัตราเร่งนะ เนียนๆเลยนะคันนี้เกียร์ 6 speed นะครับคันนี้แล้วก็มีตัวของ Paddle Shift มาให้เล่นด้วยนี่ ก็ใครวิ่งทางไกลวิ่งขึ้นเขาอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้นะตัวของ Paddle Shift เล่นรอบเล่นอะไรต่างๆนะฮะ อันนี้เราใช้โหมด normal นะฮะในการขับขี่ โอ้120ละ ไม่อืดนะ อันนี้บอกเลย เครื่อง 2.4 คันนี้วิ่งฮะ สบายๆ นี่นะฮะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่มันรถติดนะ ในช่วงความเร็วต่ำเนี่ย เวลาเราใช้คันเร่งเนี่ยรถก็พละกำลังดีนะฮะ เวลาใช้ความเร็วต่ำๆค่อยๆคลานมันเนี่ย แตะคันเร่งเบาๆ รถคันนี้ก็วิ่งละ คือเครื่องยนต์ 2.4 เนี่ยคือตอนแรกอ่ะเห็นแรงม้าแรงบิดอ่ะมันดูไม่เยอะเนาะ ก็นึกว่าจะมีความอืดๆตื้อๆหน่อย แต่ว่าพอมาใช้งานจริงๆอ่ะมันใช้งานค่อนข้างจะดีเลย เรื่องพละกำลัง เรื่องกำลังของเครื่องยนต์นะ ความเร็วต่ำความเร็วสูง smooth เนียนดี คือคันนี้ เรื่องช่วงล่างเครื่องยนต์พวงมาลัยทุกอย่างมันดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือตรงนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันประทับใจกับการใช้งานเนาะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในความเร็วต่ำการเข้าโค้ง การขับขี่ในความเร็วสูงต่างๆ อันนี้เลยเป็นจุดที่ชอบในตัวของ Leader G Plus คันนี้นะ ส่วนในเรื่องของ ออปชันฟังก์ชันอื่นๆเนาะในรุ่นนี้เนี่ยไฮไลท์ครั้งนี้ก็จะเป็นพวกฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ มีกล้องรอบคันมาให้ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่ช่วยเตือนด้านหน้ารถเนี่ยที่เป็นกล้องอยู่บริเวณนี้มาให้ แล้วก็มีล้อขนาด 18 นิ้วที่เป็นสีเฉพาะรุ่นนี้ แล้วก็เป็นจุดที่ชอบด้วยเพราะคันนี้พอออกมากับ body ตัวรถมีชุดแต่งสีดำพวกนี้ตัวรถมันดูดุดูคมดีนะฮะ ซึ่งพอมาดูจริงๆ แล้วเราพอได้มาใช้งานรถคันนี้ ออปชันมันก็เพียงพอกับการใช้งานนะ มีกล้องรอบคันอยู่แล้ว อำนวยความสะดวก blind spot ต่างๆ ก็มีมาให้ ภายในรถก็มี Android Auto มี Apple CarPlay มาให้ใช้งานเนาะ เนี่ยมันก็โดยพื้นฐานอ่ะคือมันครบไปนะกับการใช้งานของเรา แต่ว่าคันนี้แค่จะไม่มีเรื่องของระบบ ADAS ซึ่งถ้าใครไม่ได้ใช้พวก Adaptive Cruise Control อยู่แล้วพวกนี้ตรงนี้ก็จะไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลย เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ใช้รถก็จะไม่ค่อยได้ใช้ระบบพวกนี้เท่าไหร่ ถ้าจริงๆส่วนใหญ่จะเลือกขับเองมากกว่านะฮะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่ให้ใช้งานอีกนะ จะมีในตัว Eco ด้วย มีโหมด Power ด้วยที่เป็นเหมือนโหมด Sport มีปุ่มคลิกนะอยู่บริเวณหลังเกียร์ตรงนี้ก็สามารถคลิกแล้วก็ใช้งานได้เลยเนี่ยนะฮะ เติมคันเร่งนะเนี่ยโหมดสปอร์ต นะ รอบเครื่องก็จะเร้าใจขึ้น มีอัตราเร่งที่ดีขึ้น เอาไว้ใช้จังหวะเร่งแซงต่างๆได้ หรือว่าใครขับขึ้นเขาลงเขาอยากเล่นเกียร์เล่น paddle shift ทำได้เหมือนกันนะฮะเนี่ย ตอนนี้อยู่เกียร์ 4 นะ เข้าเกียร์ 3 นะเนี่ย เนี่ยตบเกียร์เล่นได้เลย มี 6 speed นะคันนี้ ใช้งานได้ รอบต่ำ เกียร์ต่ำรอบก็จัดหน่อยนะฮะเนี่ย ก็มีหลายอย่างที่ ให้มาแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนต้องการเนาะซึ่งในตัว Fortuner ตอนนี้เนี่ยโมเดลเนี่ยเขาก็ขายมานานมากเนาะแต่เขาก็มีการปรับนะมี model year ออกมา มีการปรับอุปกรณ์นะเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันดูสดใหม่อยู่เรื่อยๆนะแล้วก็แน่นอนว่าในตัว Fortuner เนี่ยมันมีรุ่นย่อย เยอะมาก มีเครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 ขับ 4 มีเครื่องยนต์ 2.8 มีไปถึง GR Sport เพราะฉะนั้นนะใครอยากได้ ออปชันฟังก์ชันที่มันเยอะขึ้นเราก็สามารถเพิ่มเงินแล้วก็ขยับไปเล่นได้ เพราะอย่างในเกรดที่เป็น Leader เนี่ยมันมีตั้งแต่ Leader S ไปจนถึง Leader V ที่เป็นตัวขับ 4 นะฮะก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ 1,239,000 บาท ไปจบที่ 1,600,000 บาทเลย ในส่วนของรุ่นย่อยที่เป็น Leader นะ อันนี้ก็มีตัวเลือกเยอะมากๆแล้วนะฮะแล้วก็ Fortuner เนี่ยแน่นอนคุณได้เรื่องของความชัวร์นะเรื่องของศูนย์บริการที่ดี ราคาขายต่อที่ดีนะ เพราะเป็นรถที่ตลาดเนี่ยถือว่ามีความต้องการ แล้วก็มีความทนทานใครซื้อมาอยากใช้ 8 ปี 10 ปีอย่างเงี้ยโหรถคันนี้อยู่ให้เราได้สบายๆแน่นอนนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความชัวร์ความมั่นใจนะเรื่องของแบรนด์ที่เป็นจุดแข็งแล้วก็ Toyota เนี่ยเขาเน้นเรื่องนี้มากๆอยู่แล้วนะฮะแต่ผมว่าผมชอบ ความเนียนนะ พูดเลยมันตอนแรกไม่ได้หวังว่ามันจะออกเป็น feel ดีนะ แต่พอมาใช้งานมันดีกว่าที่คิดไว้อะเนี่ย โอ้ยขับเนียนๆเลยนะเนี่ยความเร็ว 120 เสียงลมเสียงอะไรที่เข้ามานี่ยังถือว่าโอเคอยู่เลย ที่บอกนะเข้าหนักๆนี่โอ้ย120 up ไปเลยความเร็วทั่วๆไป ใช้งานสบายๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะ ของตัว Toyota Fortuner Leader G+ นะที่พามารีวิว ให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะฮะ แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถลองเช็คข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะฮะ คิดเห็นกันยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ